ท่านผู้ชมครับเดือนนี้มีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ
คือวันวิสาขบูชานะครับท่านผู้ชมแล้วก็วันวิสาขบูชาเนี่ย
อืม
ประเทศไทยเราได้รับความไว้วางใจจากชาวพุทธทั่วโลกนะฮะให้จัดงานวันวิสาขบูชาโลกหรือว่าวันวิสาขนานาชาตินะครับท่านผู้ชมฮะ
อืม ใช่ ค่ะ อืม
วันตรงเลยเนี่ยนะฮะสำหรับวันวิสาขบูชาคือ 22 พฤษภาคมแต่ว่าวันที่เขาจะจัดงานกันเนี่ย
อืม
19 ถึง
ค่ะ
20 พฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมฮะในงานเนี่ยนะฮะก็จะมีผู้นำประเทศพระสังฆราชประมุขสงฆ์
อา อืม
มีนักปราชญ์มีชาวพุทธจากทั่วโลกมาร่วมงานเนี่ยประมาณ
ค่ะ
1,300 คน
ว้าว
จากทั้งหมด 73 ประเทศทั่วโลก
อืม
มาร่วมประชุมกันกิจกรรมวันสำคัญเป็นวันสากลของโลกนะครับท่านผู้ชมฮะรายละเอียดว่างานเนี่ยจัดที่ไหนและชาวพุทธทั่วไปคนไทยอย่างเราเนี่ยจะไปร่วมงานได้หรือไม่นะครับวันนี้เรามีรายละเอียดมาให้ได้ติดตามกันนะครับเป็นบทสัมภาษณ์พิเศษนะฮะ
อืม ค่ะ
จากพระราชวัชระสารบัณฑิตรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ
อืม
ราชวิทยาลัยนะฮะแล้วก็พระพรหมบัณฑิตนะฮะกรรมการมหาเถรสมาคมในฐานะประธานสภาสากลวันวิสาขบูชาโลกครับเชิญชมครับ
จากปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ สู่ความร่วมมือของชาวพุทธทั่วโลก ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมงานเฉลิมฉลอง วิสาขบูชานานาชาติ ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ประชุมสหประชาชาติ ถนนราชดำเนินนอก และพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
ในคราวประชุมสหประชาชาติสมัยสามัญ ครั้งที่ 54 เมื่อเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2542 ที่ประชุมคราวนั้นองค์การสหประชาชาติ ได้มีมติ ให้วันวิสาขบูชา ซึ่งชาวพุทธทั่วโลกนั้นได้ เฉลิมฉลองกันมายาวนาน ให้เป็นวันสำคัญสากลขององค์การสหประชาชาติ เราเรียก ว่าเวสักเดย์ ซึ่งเวสักเดย์นั้นเรียกตามที่ประเทศศรีลังกาซึ่งเป็นผู้เสนอในเรื่องนี้ และสหประชาชาติก็มีมติให้ วันวิสาขบูชา ของแต่ละปีนั้นมีการเฉลิมฉลอง ที่องค์การสำนักงานใหญ่องค์การสหประชาชาติและให้มีการเฉลิมฉลอง ในประเทศต่างๆซึ่งเป็นชาวพุทธทั่วโลก สำหรับประเทศไทยนั้น การบูชาหรือการเฉลิมฉลองในพิธีวิสาขบูชาเป็นเรื่องสำคัญ ระดับประเทศ ตั้งแต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน คณะสงฆ์ จนถึง ประชาชนชาวพุทธทั่วประเทศก็ได้เฉลิมฉลองกันมายาวนานบูชาในวันวิสาขบูชารำลึกถึงการประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลัง 2542 เมื่อองค์การสหประชาชาติได้มีมติดังกล่าวมา สมาคมสภาวิสาขบูชาโลก จึงได้กำเนิดขึ้น โดยพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในขณะนั้น ได้รวมคณะสงฆ์และชาวพุทธทั่วโลก จากสองนิกายใหญ่ก็คือฝ่ายเถรวาทและมหายาน รวมทั้งนิกายอื่นๆ เข้าร่วมกันเป็นสมาคมสภาวิสาขบูชาโลก และมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ประเทศไทย พระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตดำรงตำแหน่งประธาน อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยดำรงตำแหน่งเลขาธิการ เพื่อร่วมมือกับชาวพุทธทั่วโลกในการจัดวิสาขบูชานานาชาติ และร่วมมือกันขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนา ทั้งงานการศึกษางานการเผยแผ่ และอื่นๆ เพื่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนา ในปี 2567 นี้ สมาคมสภาวิสาขบูชานานาชาติ จึงได้จัดวิสาขบูชานานาชาติจาก 84 ประเทศทั่วโลก ซึ่งมีพระสังฆราช มหานายกะประมุขสงฆ์และนักปราชญ์คนสำคัญจากทั่วโลกมาประชุมกันที่ประเทศไทย ในหัวข้อที่สำคัญคือพุทธวิธีการสร้างความไว้วางใจและความสามัคคี ว่าความไว้วางใจของชาวโลกและความสามัคคีของชาวโลกตามหลักพุทธศาสนาเป็นอย่างไร ในขณะที่โลกเรากำลังประสบปัญหาอยู่มากมาย ทั้งในทางเศรษฐกิจวัฒนธรรมสังคม รวมทั้งสงครามที่เกิดขึ้นณเวลานี้ด้วยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้องค์ความรู้ในเรื่องนี้ไว้อย่างไร โลกจะสงบสันติและร่มเย็นได้อย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่จะพูดกันระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคม 2567 นี้ ในวันที่ 19 นั้นเป็นพิธีเปิด สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระองค์จะเสด็จเปิดที่หอประชุมมวก 48 พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังพิธีเปิด ก็จะมีการถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้นั้น นอกจากการเฉลิมฉลองวิสาขบูชา นอกจากการแสวงหาความร่วมมือ ในเรื่องความไว้วางใจและสันติ ต่อชาวโลกแล้วก็ยังเป็นการ ฉลองในวโรกาสมหามงคล 72 พรรษา 6 รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย และหลังจากนั้นก็จะมี สารมีสุนทรพจน์จากผู้นำต่างๆทั่วโลก ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นั้น ตั้งแต่เช้าไปถึงเย็นจะมีพิธีอยู่ที่หอประชุมองค์การสหประชาชาติที่ถนนราชดำเนินนอก ก็จะมีท่านนายกรัฐมนตรี ไปกล่าวสุนทรพจน์ ในฐานะประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ คนทั้งประเทศกว่า 94.6% นับถือพระพุทธศาสนา นายกรัฐมนตรีของไทยซึ่งเป็นชาวพุทธด้วย ก็จะได้ไปกล่าวสุนทรพจน์ต่อที่ประชุมใหญ่ในครั้งนั้นและก็มีสารของเลขาธิการองค์การสหประชาชาติและอื่นๆในการที่จะกล่าวที่หอประชุมองค์การสหประชาชาติ ถึงอย่างไรก็ตามท่านทั้งหลาย วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา ในทางเถรวาทนั้นเราถือว่าเป็นวันที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น3อย่างคือประสูติตรัสรู้และ ปรินิพพาน พระพุทธองค์ได้บอกว่าการบูชาพุทธองค์นั้น นอกจากอามิสบูชา คือบูชาด้วย สิ่งของ ต่างๆแล้วสิ่งสำคัญที่นอกเหนือจากอามิสบูชาคือการปฏิบัติบูชา เพราะในวิสาขบูชานั้นสิ่งสำคัญที่ชาวพุทธทั่วโลก จะต้องพึงตระหนักก็คือการร่วมมือกันปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและวันนี้เมื่อโลกมีความร้อน ร้อนทั้งในแง่กายภาพ องศาของความร้อน จากพระอาทิตย์ ซึ่งเกิดจากการกระทำส่วนหนึ่งของมนุษย์ด้วยก็ทำให้โดยเฉพาะในแถบเอเชียและประเทศไทยของเรามีความร้อนมากขึ้น และในขณะเดียวกันในทางสังคมในทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมอย่างที่กล่าวมาก็มีวิกฤตมีความร้อน และมีสงครามเกิดขึ้น ในฟากอีกโลกหนึ่งสองแห่งซึ่งเราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น พุทธวิธีที่สำคัญที่ชาวพุทธทั่วโลก 84 ประเทศทั่วโลก และ ทั้งในต่างประเทศประมาณ 1,000 รูปหรือคน และจากประเทศไทยรวมกันไม่น้อยกว่า 3,000 รูปหรือคน จะมาร่วมกันแสวงหาทางออกว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมทั้งในครอบครัว ในระดับประเทศและ มวลมนุษยชาตินั้น การอยู่ร่วมกันที่สงบที่สันติไว้วางใจกัน เกิดไปสู่ความสามัคคี ดังที่พระองค์ได้กล่าวว่าตรัสว่าสุขาสังคัสสะสามัคคี ความสามัคคีพร้อมเพรียงนำมาซึ่งความสงบสุขจะเป็นอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ สมาคมสภาวิสาขบูชาโลก และมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และภาคีเครือข่ายอีกจำนวนมากจะได้ร่วมกันจัดวิสาขบูชานานาชาติที่ประเทศไทยครั้งที่ 19 ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคม 2567 จึงขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมงานทั้งที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และที่ องค์การสหประชาชาติ ถนนราชดำเนินนอกกรุงเทพมหานคร ขอเจริญพร
ปีนี้ ชาวพุทธทั่วโลกมีมติให้มา จัดวิสาขบูชาที่ประเทศไทย เพราะที่นี่ มีสำนักงานใหญ่ของสหประชาชาติ แห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ที่ถนนราชดำเนิน ดังนั้น ประเทศไทยได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพจัดงานวิสาขบูชาโลก เป็นเวลา2 วัน โดยในวันแรกของงาน จัดขึ้นที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราช องค์สกลมหาสังฆปรินายกของไทย เสด็จไปอำนวยพร ให้ที่ประชุม ในที่ประชุมนั้นจะประกอบด้วย ผู้นำศาสนาประมุขสงฆ์สังฆราช มหานายกะ จากทั่วโลก ในวันที่2มาจัดที่หอประชุมศูนย์การประชุมสหประชาชาติถนนราชดำเนิน โดย จะได้ มีการ พบปะ หรือถวายของที่ระลึก แก่ผู้นำศาสนาทั่วโลกที่มาร่วมพิธีในวันนั้น กิจกรรมในการ เฉลิมฉลองวิสาขบูชาโลกนี้ เป็นที่น่าสนใจ ท่านที่ไม่สามารถ เข้าไปในที่ประชุมเช่นศูนย์การประชุมสหประชาชาติได้ก็สามารถติดตาม ผ่านการถ่ายทอด ของสื่อ โทรทัศน์สื่อสังคมออนไลน์ได้ ตลอดงาน เราในฐานะเป็นประเทศเจ้าภาพ ก็ ออกมา เฉลิมฉลองวิสาขบูชาในปีนี้ ให้ พร้อมเพรียงกัน หลังจากที่ได้ งดกิจกรรมไปพอสมควรในช่วงที่ปีที่ผ่านๆมา เพราะการระบาดของโควิด -19 บัดนี้สถานการณ์เอื้ออำนวย เราก็มาทำการบูชาพระพุทธเจ้าของเรา ในวันวิสาขบูชา ด้วยการบูชาอันยิ่งใหญ่ ให้ชาวโลกได้เห็นศรัทธาของชาวพุทธไทย และ ร่วมกับชาวพุทธทั่วโลก ทำพิธีฉลองวิสาขบูชาโลกเป็นพุทธบูชาโดยพร้อมเพรียง